เจอโอ้ว้าว
โอ้ โอ้ อ้าวอ้าวอ้าวเพลงจบแล้ว <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวต่อต่อเอออ้าว
โอ้ยอย่าหยุด
อ้าวโอ้ย โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
โอ้ เท้าไฟโอ้หัวหัวเท้าไฟ
เขิน เขินเขิน เออต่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 อ ต่อต่อ เออโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาสายลูก
อ้าวไหวไหมไหวไหมเขิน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 
สายหัวเอา
อ้าวต่อต่อ ต่อต่อ อ้าวอ้าวโอ้
โอ้โอ้โอ้
เออโอ้ยกูหยุด <laughs> กูหยุดทำไมอ่ะ ดึง ดึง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 
อย่าหยุดอย่าหยุด
อย่าหยุด ยังไม่เหนื่อย
เออ โอ้โอ้ โอ้
ครูเนี่ยดัดจริตหมดเลย
เออ เออเออเออ เออ
แล้วรู้ได้ไงว่าเนี่ยเป็นเสียงเพลง
เออ หยุดหยุด หยุดแล้ว งงเดี๋ยวเอา เออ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  เออเออ
หยุดคุยก่อนลูกหนูรู้ได้ไงว่านี่เป็นเพลงแล้วต้องเต้น
เออ หรือว่า
เหนื่อย
เหนื่อยอ้าวอ้าว
นี่นี่มันเป็นคนนำแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันเป็นคนนำแล้ว
อุ้ย
หยุดพักหนึ่งเดี๋ยวมันนำ
อุ้ย
ไม่
โอ้
ไม่ดีครูใส่หัวเองก็ได้อะ
โอ้กูหยุดกูหยุดทำไมอ่ะ กูหยุดทำไมอ่ะ
โอ้โอ้
อ้าวอ้าว อ้าวเอาเพลงช้าก็เต้นได้นะ เพลงช้าก็เต้นได้เนาะ
เอาเอาเอา
เอออ้าวอ้าวอ้าวเออ เออเอออ้าว เออหู อุ้ยอู้
มือไม้ก็คันเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
อู้ เออเอออยากดีดเฮ้ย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 
เออเอออ่ะ เออ
เฮ้ยเฮ้ย เอออยากดีดอยากดีด
โอ้
อุ้ยเฮ้ยเอามาแล้วเพลงมาแล้วมาแล้ว เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้
โอ้โหเร่งเลยเร่ง
โอ้
เร่งใหญ่ วิ่งใหญ่
มันมันอ้าวเหนื่อยเหนื่อย เอ้ยต่อเลยต่อเลยรันทำไปอ๋อหยุดหยุด
ดูว่าเอิร์ธจะจับอะไร
เออเออเออจะเออดูนิ้วนิ้วเออเออเออ
เออ เออ ดูนิ้ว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 ก่อนเออ
เออเออมองเออมองมองกูดีด
มองว่ามือ
มองกูดีด
มือจับอะไรอยู่เออ
เออมองกูดีด อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้กูไล่นิ้วกูไล่นิ้ว
นี่ดูดิ
โอ้ โอ้กูไล่นิ้วโอ้กูไล่นิ้วด้วย
โอ้โอ้
โอ้โอ้ ยกูไล่นิ้วเออ
ตึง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 เออตึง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 โอ้โหอีกเอ้ย
เออ เออ
เอาไป
เออเอออ่ะ งงงง โอ้โห
อ่ะจับนะ
โอ้โห
จ้องนะ
มองตั้งใจตั้งใจเออกูไล่นิ้วโอ้โอ้ โอ้
มีหน้าด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหนให้กูสอนลูก
นิ้วจับอ่ะมือจับอ่ะเอาเอาโอ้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 
เออเออ เออเต้นเต้น
โอ้
เออเออ
โอ้
เอาเพลงช้าหนูว่าเต้นเหรอลูก เพลงช้าก็เต้นเหรอครับ
โอ้
เออดึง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  ดึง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 
โอ้
เออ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 กำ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  กำกำกำเออ เออเออ เออเออเออ
กำลังลงมือ
เออ เออเออ
อดีตจะดูดี
เฮ้ยเฮ้ย ทันเปล่าทันเปล่า มองทันเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
นิ้วกระดิกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้นิ้วกระดิกแล้วเริ่มชี้นิ้วชี้โอ้โอ้โอ้
เออ อยากดีนะลูกมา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 
โอ้ดิ
มามามาโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โห
เอาใหญ่เลย
โอ้โห โอ้โห โอ้ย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  เฮ้ย
จ้องที่มือเอิร์ธเอาเอา
เอาเต้นเต้นจะเต้นเต้น เออเออเออ
โอ๊ย
เอามา เอามาเหนื่อยแล้ว เอามาเหนื่อยแล้ว เอามาเหนื่อยแล้วดีดนิ้วดีดนิ้วนะดีดดีดนิ้วเอาดีดนิ้วเอา
ดูมือดูมือ
ดีดนิ้วเอา
จับ
ดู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 ทำไง
อ่ะเต้นอ่ะโอ้
โอ้ยเต้นเองเต้นเองโอ้ยโอ้ย รับเชื่องเลย รับเชื่องเลย